วิธีการรีเซ็ตเครื่อง onexplayer นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่ Setting นะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่ามัน setup ไม่เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ย เราจะเข้าตรง System ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกที่ Recovery ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกที่ Reset พี ซี ใช่ไหมครับ นี่แต่เวลาเรากด มันจะไม่ให้เรารีเซ็ตเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีกันว่าจริงๆแล้วมันต้องทำยังไงนะครับ คือรุ่นนี้มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ วิธีการนะครับก็หลังจากปิดเครื่องไปแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม ปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ครับปุ๊บแล้วเราก็กดปุ่มเทอร์โบ ย้ำย้ำย้ำอย่างนี้ครับ อ่าพอไประยะหนึ่งก็ปล่อย ปล่อยตรงปุ่มนี้ไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มเทอร์โบค้างไว้ ไม่ได้ค้างนะ กดรัวๆไปอย่างเงี้ย แล้วรอสักพักหนึ่งนี่มันจะขึ้นหน้าบูตขึ้นมานะครับ แต่ทีเนี้ยคีย์บอร์ดมันก็จะใช้ไม่ได้นะ วิธีก็คือเราต้องใช้จอยของมันในการควบคุมนะครับ อพอหลังจากที่เราใส่จอยเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นให้เรากดปุ่มตัวนี้ค้างไว้เพื่อจะให้ระบบมันมาใช้ระบบของจอยนะครับ กดค้างไว้จนไฟติด ปุ่มเลือกคือปุ่มนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่ม back นะครับ ถ้าเราจะรีเครื่องใหม่ให้เลือกมาที่เมนูที่สองครับ ยู อี เอฟ ไอ โอ เอส นะครับ ผมมันไม่ติด <laughs> อ่ะพอเราเลือกเรียบร้อยแล้วครับ ให้กดเลือกตัวนี้อ่าปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ จากนั้นครับให้เรารอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะทำงานรีจะรีเซ็ตจริงๆ คือให้เรากดปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ จากนั้นทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็รออย่างเดียวแล้วครับ มันกำลัง Recovery ฟังก์ชันอยู่ครับ หลังจากที่เรา รีเซ็ตปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้า Set Windows ตามปกติ อันนี้ก็เซตกันไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เซตเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมี Steam มี Epic มาให้นะครับ อันนี้มีมาเองนะครับ นี่ นี่ เทอร์โบ เล่นเกมแรงๆก็เลื่อนมา สามสิบห้า วัตต์ไปเลย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ